ปีนี้ดูเหมือนจริง ๆ ก็ไม่อยากให้คิดในแง่ร้ายว่าเป็นปัญหาอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้คิดค่ะ
ลบมากไปเพราะเศรษฐกิจเศรษฐกิจดี เศรษฐกิจดีนะครับรายได้ทุกคนเพิ่มขึ้น
ค่ะ
แต่ว่าข้อควรระมัดระวังก็มากขึ้น
ค่ะ
ครับ
เป็นหนี้ได้ไหมเป็นได้แต่ก็ต้องอย่าไปเอ่อแต่แต่ก็ต้องจัดสรรให้ดี
ครับ
ไม่งั้นจะกลายเป็นความทุกข์นะเป็นหนี้เพื่อให้เกิดความมั่นคง
ผ่อนหนี้ ผ่อนหนี้ทุกก้อน
ค่ะ
ไม่ต้องไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้
ค่ะ
ฮะ เนี่ยสูตรสูตร
อ่ะก็ต้องมาตั้งสติกันนะคะปีนี้นะคะสำหรับปี
ต้องสติตรงนี้ครับ
ห้าหก
ครับ
ไปกันที่อีกหนึ่งสายมารอแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณอะไรคะ
อาจิรชัยครับ
ค่ะคุณจิรชัยเชิญค่ะ
คุณจิรชัยเชิญครับ
ครับเอ่อผมเอ่อสวัสดีครับคุณนายาสวัสดีครับคุณสุรชัยครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะค่ะ
เชิญเชิญครับ
คือ
เชิญค่ะ
ผมมีมีสองประเด็นนะครับ
ครับ
คือหลังจากเราติดบูโรนี่อายุความกี่ปีถึงจะหลุดครับ
อ๋อ
ประเด็นหนึ่งครับ
อายุความ
เอาอย่างนี้ก่อนครับคุณคุณคุณ
ครับ
<laughs> ค่ะ
จิรชัยครับ
ครับ
เอ่อมันไม่เกี่ยวเรื่องอายุความ
อ่า
ครับ
นะครับต้องเข้าใจนี้ก่อนนะครับ
ไม่ใช่คดีนะ <laughs>
ครับ
อายุความเป็นเรื่องระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้
ครับ
นะครับว่าถ้าลูกหนี้ไม่จ่ายเจ้าหนี้จะต้องไปดำเนินการภายในเวลาที่กฎหมายกำหนด
ครับ
ถ้าเจ้าหนี้ไปดำเนินการหลังจากนั้นถูกไหมครับ
ครับ
แล้วลูกหนี้ไปต่อสู้ว่าพ้นเวลาแล้วอันนั้นเป็นเรื่องเจ้าหนี้ลูกหนี้นะครับ
ครับ
ประเด็นของคุณจิรชัยคือเมื่อคุณจิรชัยเป็นหนี้นะครับแล้วมีการค้างชำระคือไม่ได้ไปจ่ายหนี้
อ๋อ ครับ
นะครับตามข้อเท็จจริงข้อมูลก็จะถูกส่งเข้ามาในระบบของเรา วันไหนคุณจิรชัยจ่ายตรงงวดมันก็บอกไม่ค้าง
อ๋อครับ ครับ
วันไหนไม่ทำตามสัญญามันก็บอกว่าค้างนะครับ
ครับ
เขาส่งข้อมูลเข้าเราเข้ามาในระบบของเราครับ
ครับ
นะครับ
อ๋อ
จนกว่าจะมีการชำระนะครับ
ครับ
เครดิตบูโรไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องเจ้าหนี้กับลูกหนี้จะเถียงกันเรื่องอายุความเธอมีสิทธิ์ฟ้องเธอไม่มีสิทธิ์ฟ้องมันเรื่องสองคนไปคุยกันเองเรามีหน้าที่เจ้าหนี้เขาคิดว่าเขามีสิทธิ์เขาก็ส่งข้อมูลมาว่าลูกหนี้คนนี้ยังไม่จ่ายเขา
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
นะครับลูกหนี้คิดว่าเจ้าหนี้ไม่มีสิทธิ์ลูกหนี้ก็ไปสู้กับเจ้าหนี้เอาเองนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคุณเจียชัยหนึ่งขอความกรุณาอย่าได้ลากเราเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องที่เป็นความเข้าใจผิด
ครับ
นะครับนะครับและก็เอาเราไปอ้างก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ
ครับ
คุณเจียชัยมีหนี้นะครับสัญญาก็ต้องเป็นสัญญาเป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้แต่จะใช้อย่างไรจะมีเงื่อนไขอย่างไรก็ไปเจรจาตกลงกันครับ
ครับ ครับ
เครดิตบูโรมีหน้าที่เก็บข้อมูลอย่างเดียว
ข้อสอง เรามีหน้าที่เก็บข้อมูลครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับ
ครับเราไม่มี
ค่ะ
ครับ
หน้าที่ไปบอกว่าในกเป็นหนี้ในขอตั้งแต่เมื่อไหร่จนถึงเมื่อไหร่
ค่ะ
อืม
นะครับครับ
ค่ะ
แต่แต่ตอนนี้เนี่ยผมหมดแล้วล่ะ แล้วทีเนี้ยผมอยากถามอีกประเด็นหนึ่ง
อ่า ค่ะ
คือ
ได้ครับ
เชิญเลยค่ะ
ตั้งแต่ผมผมเข้างานมานะ คุณคุณสุรพลนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ผมผมเอาเงินผ่านธนาคารกสิกรไทยมาตลอด
ครับ
ค่ะ
เป็นช่วงระยะเวลาเกือบยี่สิบปีละ
อืม
หมายถึงว่าเงินเดือนผ่านใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ และทีนี้เราเราขอบัตรเครดิตขออะไรนี่
ใช่โอเค
ส่วนมากมักจะไม่ได้ ตั้งแต่เงินเดือนแปดพันเขาก็ขอเป็นหมื่น
ตอนนี้เงินเดือนเท่าไหร่ครับ
เหมือนที่คุณ ตอนนี้ผมหกหมื่นแล้วทีเนี้ยเมื่อสิ้นปีที่แล้วเนี่ยผมก็เลยย้ายเข้ากรุงไทย
หกหมื่น ครับ
อืม
นะครับแล้วทีนี้ผมทำเรื่องบัตรเครดิตบัตรเครดิตกรุงไทยให้ผม
อืม
ซึ่งซึ่งไอไอ กสิกรไทยเนี่ยผมตั้งแต่เริ่มทำงานนะเงินเดือนแปด
โอเค
อืม
พัน
อาจจะสงสัยในเงื่อนไขของ
คำถามคือถามคำถาม
อ่าแล้ว
กสิกรไทย
คือว่าทำไม
ทีนี้เขา
ใช่ไหม?
ทำไม
แปดพันนี่เขาเขา
รายนั้นไม่ให้ทำไมรายนี้ให้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่แต่
ใช่ไหมคะ?
อ่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้
ผมจะเรียนอย่างนี้ครับ
ไม่ไม่ใช่เฉพาะไอ้อันนี้นะที่อื่นเขาก็ให้ผมหมดอ่ะ
อา
โอเคผมผมเรียนคุณ
แต่ธนาคารที่เรา
ยกเว้น
เจียใจครับ
ผ่านมานี่ไม่ให้เนื้อผมโมโหผมเลย
ค่ะ
ตอนนี้ผมเงินเดือนหกหมื่นแล้วผมเป็นช่างเครื่องบินของการบินไทยเนี่ย
งั้นงั้นงั้นผมถามก่อนคุณเจียชัยครับ
อ่า ครับ
บัญชีที่คุณเจียชัยเคยมีปัญหากับเขานี่บัญชีธนาคารอะไร
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
ไม่ไม่ใช่ที่ที่บอกว่าเคยค้างมีป่ะ
อ๋อมีอีออนตั้งแต่เริ่มแรกที่เปิดอีออนนั่นแหละแต่ว่าเราเข้ากสิกรไทยก่อนแต่ก็ทุกอย่างเนี่ยที่ผมถามเบื้องต้นเนี่ยผมใช้นี่หมดแล้วไม่มีปัญหาแต่ทีเนี้ย
อ๋อโอเค ใช้หนี้เสร็จไปเมื่อปีไหนครับ
อ่าเมื่อสองปีที่แล้ว สองปีที่แล้วแต่เราเราก็มีเอกสารอะไรให้เรียบร้อยนะ
อ่าเพราะฉะนั้นอย่างนี้ครับคุณเจียชัย โอเคคุณเจียชัยครับถ้าคุณเจียชัยใช้ใช้เงินกู้ไปสองปีที่แล้วใช่ไหมครับ
นะ ครับครับ
ตอนนี้ประวัติไอ้บัญชีนั้นน่ะ
ครับ
ประวัติบัญชีนั้นนะประวัตินะประวัติบัญชีนั้นที่บอกว่าคุณเจียชัยเคยค้างและต่อมาได้ชำระเนี่ยมันเหลือประวัติในบัญชีนั้นน่ะอยู่นิดนึง
ครับ ครับ อ๋อ
นะครับทีนี้คุณเจียชัยไปแบงก์กอแบงก์กอเขาอาจจะบอกว่า
อ๋อ
คนที่จะมากู้กับเขาต้องไม่มีประวัติเลยอ่ะ
อ่าอ่า
แต่คุณเจียชัยไปอีกแบงก์ขอแบงก์ขอเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยคนคนนี้เดินบัญชีดีเงินเดือนตั้งหกหมื่นไม่เอาก็แย่แล้วนะครับดูแค่หนึ่งปีย้อนหลังคนหนึ่งดูสามปีอีกคนหนึ่งดูสองปีอีกคนดูหนึ่งปีมันไม่เหมือนกัน
อ่าน่าจะ อ่า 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 อ๋อ
นะอันนั้นอย่าไปคิดนะครับคุณเจียชัยว่าแบงค์ทุกแบงค์เหมือนกัน
เออ อืม
สีแบงค์ยังไม่เหมือนโลโก้แบงค์ยังไม่เหมือนถ้าแบงค์ทุกแบงค์เหมือนกันก็มีแบงค์เดียวสิครับมีทำไมหลายแบงค์อ่ะ
เงื่อนไขธนาคารแตก
อืม
เงื่อนไขแต่ละ
ต่างกันแน่นอน
แต่นั้นมันอาจจะ
ที่ไม่
นะคะ
อาจจะเป็นเงื่อนไขเขาก็
เหมือนกัน
ก็
แล้วกันนะ
ค่ะ ก็เป็นสิทธิ์ของเราในการจะเลือกใช้บริการ
อ่าเป็นสิทธิ์คืออย่างนี้ครับ
อ๋อ
เหมือนกัน
เป็นสิทธิ์ของเราจะไปใช้ที่ไหนเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะให้หรือไม่ให้
แล้ว แล้วทีเนี้ยผมออกรถใหม่
เออ ครับ
ผมกู้กู้สหกรณ์ของบริษัทผมนะ
ค่ะ
สหกรณ์โอเค
นี่รถ รถคันแรกหรือเปล่าคะ?
และทีเนี้ย ใช่ใช่แล้วทีนี้เราจะไปดาวน์รถอะไรนี่เนี่ย
อา
ไปตั้งแต่ธนาคารอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้นั้นไปได้ธนาคารธนชาติ
ครับ
อ้าวผมผมผมเลยบอกผมดาวน์ตั้งหกแสนเลยผมเอาเอาแคปที่ว่าออกมาคันหนึ่ง
โอเคโอเคดาวสูง
อ่า ดาวสูงแต่อันอื่นผมว่าให้เงื่อนไขหกแสนนี่นะก็ไม่ได้
ก็ผมถึงบอกไงครับว่าคนอื่นเขาอาจจะมองอย่างนี้คุณเจียชัยเขาจะมองอย่างนี้ว่าหนึ่ง
เออ เออก็ได้ได้ เออ
คุณเจียชัยมีหนี้สมมุติว่ามีหนี้อย่างที่ผมบอกว่าเคยค้างเป็นคนเคยค้างแต่เคลียร์แล้วสามปีปีสองปีนึกออกไหมครับแล้วเขาก็อาจจะดูอายุนะครับเขาอาจจะดูบริษัทที่ทำงานแต่ละคนมองไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ อืม
นะครับไม่งั้นนะทุกคนมันก็แต่งงานกับคนคนเดียวกันหมดนะครับ
เขาต้องไปวิเคราะห์ อ๋อ
นึกนึกออกไหมครับคุณเจียชัยครับคุณเจียชัยยังรักชอบคนอื่นเนี่ยไม่เท่ากันนะครับเพราะ
ครับครับเข้าใจครับเข้าใจ
ค่ะ
ฉะนั้นไอ้ปัญหาแบบนี้มันไม่ใช่ปัญหาหรอก
ค่ะ สงสัย
ที่ไหนต้อนรับเราเราก็ไปที่นั่น
อ่า
อืมสงสัย
ที่ไหนเขาไม่ให้เราก็ไม่
ก็นั่นน่ะดีนั่นดี
สงสัยได้
ต้องไป
แต่ว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเราในการ
สงสัยได้แต่อย่าไปค้นหาคำตอบนะครับเหนื่อย
อ่าเข้าใจ
ในการเลือกนะคะ
เนี่ยเราเราเราก็ยังเหนื่อยกับกสิกรไทยเรา
ค่ะ
ก็ผ่าน
อ้าวก็อย่าไปยุ่งกับเขา
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ผ่านบัญชีมาเกือบยี่สิบปีนะ
แบงค์มีตั้งเยอะนะครับไป
ค่ะ
แบงค์มี
ค่ะ
ครับครับ
ตั้งเยอะฮะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับโอเคครับ
ครับขอบพระคุณ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับคลายแล้วครับคลายใจคลายใจแล้วครับ
ขอบคุณ
ไม่
หายหมดแล้ว
หายคาใจนะ
คาใจนะคะบางที
ครับ
อ่า
ก็ไม่ต้องคาใจก็ได้นะบางทีไม่ต้อง
ครับ
มันไม่มี
ครับ
สงสัยเลย
เรื่องต้องคาใจ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
อ้าว นะวันนี้จริงๆมีสายมารออีกเยอะเลยนะคะ แต่ว่าต้องเท่านี้ก่อน
ครับ
เพราะว่าหมดเวลาแล้วนะคะ
ได้ครับ
ย้ำเบอร์อีกหนึ่งครั้ง ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด ถึงเก้านะคะ
ถึงเก้า
มีเวลาเหลือสักนิดนึง ไปที่บางปูกันหน่อยนะคะ
อ่าเครียดเรื่องนี้
เครียดๆพักก่อนเรื่องนี้ เดี๋ยวปีใหม่บางคนบอกว่า
ไปดูนกเลย
บางคนบอกว่าอย่าเพิ่งพูดเรื่อง เรื่องที่ไม่ควรจะพูดเว้นไว้ก่อน
อากาศก็ดี อากาศก็ดีอาหารอร่อยแล้วไปดูนก
ค่ะ ใกล้ชุมชนบางนานี่แหละ อ้าว ที่นี่นะคะ บางปูนะคะ ตอนนี้คุณสุรพลรู้ไหมคะ
อ๋อนกอพยพมาแล้วเหรอครับ
เขานัดกันมาเนี่ย ไม่รู้นัดกันทาง
โอ้
ไลน์ หรือใน Facebook หรือเปล่า หรือใน Instagram หรือเปล่า
อ่า
แต่เขาจะมาที่นี่นะ หนีหนาวมาจากไซบีเรียนะคะ มา
ครับ
บินแบบนี้แหละนะคะ
โหน่าไปน่าไปมาก
ค่ะ อยู่รวมๆกันเยอะๆก็สวยมากๆเลย ช่วงเย็นๆนะ ตอนนี้ยังไปดูได้นะคะ มี นกหลายพันตัว ห <laughs> ลาย ต้องเรียกว่าเป็นพันตัวนะ มาอยู่ที่นี่ นะคะ แล้วก็
ไปให้อาหาร
เด็กๆชอบไปให้อาหารนะคะเดี๋ยวไม่รู้จะมีภาพหรือเปล่า
ไปให้อาหารครับ
ต้อง แล้วแสนรู้ด้วยนะคะ รู้ว่าต้องมาที่บางปูเท่านั้น
อ่า
หนีหนาวมาแล้วก็ คุ้นเคยกับคนที่ไปเที่ยวที่นั่นนะคะ บางคนก็ไปกินอาหารทะเล แล้วก็เลยได้โอกาสไปชมนก
พักผ่อน
ดูพระอาทิตย์ตกเย็นด้วยเลยนะคะ ดังนั้นลุงแจ่มออนแอร์เชิญชวนท่านผู้ชมที่ไปเที่ยวนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปทางมือถือเนี่ยส่งมาในโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook นะคะ
อื ม
หรือว่า ทางอีเมลก็ได้นะคะ มาใน Facebook ลุงแจ่ม Komchadluek ค่ะ แล้วก็ Facebook บางนาโซซ i ตี้นะคะ ถ้าภาพเนี่ยรู้สึกว่า สวยนะ เรารู้สึกเองก็ได้นะคะเดี๋ยวมีรางวัลเดี๋ยวมีรางวัลให้นะคะ
อ่าเรารู้สึกเราเองว่าสวย ครับ
วันนี้เรื่องของเครดิตเงินเครดิตบูโรนะคะเจอกันอีกทีเก็บคำถามไว้วันจันทร์เรามีนัดกันทุกวันนะคะ
ครับ
เรามาช่วยกันแก้ปัญหาหาทางออกเรื่องของการเงินกัน วันนี้ดิฉันและคุณสุรพลต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ